หลายครั้งไอเดียแสนบรรเจิดเนี่ยก็อยู่รอบๆตัวเรา แต่เพราะเราเนี่ยสมองบอดเลยมองมันไม่เห็นครับ นี่คือสิ่งที่เป็นประโยคในหนังสือที่ผมชอบมากๆเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่เป็นธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ย เราเห็นว่าเฮ้ยมันดูปกติมันดูไม่สามารถเอามาผสมกับอะไรให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้เลย แต่พอคุณอ่านหนังสือเล่มนี้จบ ที่ชื่อว่าภาวะสมองบอดพร้อมวิธีการรักษาเนี่ย จะทำให้เราเห็นนะครับว่าไอ้สิ่งธรรมดาเนี่ยมันทำให้เราเบิกเนตรมองในแง่มุมใหม่ได้ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ย มันมองในแง่มุมนี้ได้เหรอวะนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนเนี่ยที่ชื่อว่า Dave Trott เนี่ยได้ เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องราวชวนทึ่งที่เราเนี่ยคงไม่ได้อ่านได้จากที่ไหนเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่จากปลายปากกาของผู้เขียนคนนี้นั่นเอง โดย Dave Trott เนี่ยเขาเป็นนักโฆษณาแล้วก็นักการตลาดระดับมหากาฬเลยนะครับ ที่มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ ทุกเรื่องในหนังสือเนี่ยเขาก็จะเป็นเรื่องสั้นๆเนาะ ประมาณสัก 2-3 หน้าก็จบแล้วในเรื่องนึง แล้วก็ให้ข้อคิดด้านไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่านจบแล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยนะครับว่า มันคิดได้ไงล่ะ มันสามารถมองแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการตกผลึกของข้อคิดในหนังสือเล่มนี้นะครับ จากเรื่องราวที่เขาเล่าเนี่ยเขาไม่ได้เอามาเล่าเฉยๆนะ แล้วให้เราไปคิดต่อเอง แต่เขาเล่าแล้วก็ตกผลึกมาให้เรียบร้อยแล้ว คือให้ข้อคิดในแต่ละเรื่องด้วยนั่นเอง หนังสือเล่มนี้มีความยาวประมาณ 300 กว่าหน้าใช่ไหมครับ มีความหนาพอสมควรเลย แต่อ่านแล้วเนี่ยรู้สึกไม่เบื่อเนาะ เพราะว่าแต่ละบทเนี่ยมันสั้นๆ แล้วบรรทัดเนี่ยมันไม่ได้เต็มแบบเต็มหน้าเนาะ ไม่ได้เต็มแบบตั้งแต่ซ้ายถึงขวา คือมันไม่ได้สุดแบบนั้นนะ มันจะแบบสั้นๆ ซอยยิบๆ แล้วก็มีการเป็นบรรทัดเยอะๆ ผมบอกเลยว่าคุณจะรู้สึกดีมากๆที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน มันไม่ได้ซ้ำกันเนาะ ผมเชื่อเลยว่าคุณอ่าน 300 หน้าเนี่ย หัวคุณเนี่ยมันจะบรรเจิดมากๆ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยมันจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ หนังสือเล่มเนี้ยเหมาะมากๆนะครับสำหรับทุกคน โดยเฉพาะคนที่เขาทำงานด้านการตลาด พวกครีเอทีฟใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆเนี่ยจะเหมาะมากๆ จะทำให้เราเนี่ยสามารถนำข้อคิดบางอย่างหรือข้อมูล Data บางอย่างเนี่ยเอาไปใช้เพิ่มเติมได้นะครับ งั้นผมขอยก เรื่องราวบางอย่างในหนังสือเล่มนี้มาให้กับทุกคนฟังนะครับ เรื่องแรกเนี่ย สุนัขจรจัดและนักโทษ ในอเมริกาทุกๆปีเนี่ยจะพบสุนัขจรจัดกว่า 2 ล้านตัวที่ถูกส่งเข้าศูนย์พักพิง แต่เมื่อไม่มีใครรับไปอุปการะ สุดท้ายพวกมันเนี่ยก็จะถูกการุณยฆาตหรือถูกฆ่านั่นเอง เพราะงบประมาณที่ไม่มากพอที่จะดูแลมันนะครับ แต่ปัญหาก็คือสุนัขจรจัดเนี่ยหาบ้านไม่ได้ง่ายๆ เพราะว่าพวกมันเนี่ยตัวเหม็นสกปรกและไม่เชื่องด้วย เนื่องจากหมาที่มันถูกทิ้งเนี่ยมันเป็นสุนัขจรจัดเนี่ยมันก็จะกลัวมนุษย์นะครับ มันเลยไม่แปลกที่มันจะไม่เชื่อง มันจะพยายามขู่พยายามเห่า มันก็เลยกลายเป็นทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยไม่อยากจะรับมันมาเลี้ยงนะครับ หน่วยงานรัฐของอเมริกาเนี่ยจึงพยายามแก้ปัญหาเนี้ยโดยการหาคนที่มีเวลามากพอทำความสะอาดตัวสุนัขจรจัดและเลี้ยงให้มันเชื่อง คนที่มีเวลาเหลือเฟือก็คือผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำนั่นเองครับ แล้วจะเห็นแล้วนะครับว่าเขาเอาสุนัขจรจัดกับนักโทษเริ่มมาเชื่อมโยงกันแล้ว การจับคู่ระหว่างสุนัขจรจัดแล้วก็ผู้ต้องขังเนี่ยคือการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว นั่นคือการแก้ปัญหาเรื่องสุนัขจรจัด และแก้ปัญหาขัดเกลาให้ผู้ต้องขังเนี่ยกลับตัวกลับใจ เรียนรู้ที่จะอดทน มีความรับผิดชอบ และมีความไว้เนื้อเชื่อใจครับ ก่อนจะกลับไปในใช้ชีวิตในโลกจริงๆ หรือออกจากคุกไปนั่นเอง การที่มีคนอุปการะสุนัขเนี่ยถึงขนาดว่ามีพิธีประกาศจบการศึกษาเลยทีเดียวนั่นเอง เห็นไหมครับ มีประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแล้วเนาะ จากตอนแรกเนี่ยสุนัขมันถูกทิ้ง เป็นสุนัขจรจัดไม่มีใครไปเลี้ยง นักโทษนะครับ สามารถเอาเวลาที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรในคุกเนาะ ก็เอามาเลี้ยงนะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยกลับเนื้อกลับใจ มีนิสัยบางอย่างที่รักสัตว์มากขึ้น อาจจะทำให้มองโลกเนี่ยในแง่ดีมากขึ้นได้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันคล้ายๆกับ เรื่องที่ผมนึกถึงก็คือให้นักโทษเนี่ยอ่านหนังสือ ถ้าเขาอ่านหนังสือได้จบหนึ่งเล่มเนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกคุกได้ไวขึ้น ทำให้การลงโทษของปีๆเนี่ยมันลดลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายด้วยเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับเนี่ยคือเรื่องที่เป็นเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ความกลัวของสตีฟ จ็อบส์ครับ ในปี 2006 เนี่ยช่วงที่บริษัท Apple กำลังรุ่งโรจน์จากการขาย iPod อย่างถล่มทลาย สตีฟ จ็อบส์เนี่ยก็ฝันร้าย และตื่นขึ้นมากลางดึกคืนหนึ่ง เขานอนไม่หลับทั้งคืน และเรียกประชุมทีม Apple เป็นการใหญ่ในวันรุ่งขึ้นทันที สิ่งที่สตีฟ จ็อบส์กลัวก็คือ โทรศัพท์รุ่นใหม่ของโนเกียออกลูกเล่นใหม่ นั่นก็คือการดาวน์โหลดเพลงลงเครื่องได้ 6 เพลงครับ แน่นอนว่าจ็อบส์เนี่ยไม่ได้กลัวการดาวน์โหลดเพลง 6 เพลงลงมือถือนะ แต่เขากลัวว่าถ้ามันกลายเป็น 60 เพลงหรือ 600 เพลงต่างหาก เมื่อนั้น iPod คงถึงกาลอวสาน จ็อบส์จึงตัดสินใจอย่างแน่แท้ว่าจะมุ่งสู่ธุรกิจโทรศัพท์มือถือ และ iPhone ก็โด่งดังเป็นพลุแตกมาจนถึงทุกวันนี้ครับ iPhone เกิดขึ้นมาจากความกลัวของสตีฟ จ็อบส์นั่นเองครับ ความกลัวของจ็อบส์เนี่ยเป็นตัวช่วยสำคัญในการตัดสินใจครั้งนั้น จริงๆแล้วเนี่ยความกลัวอยู่ในวิวัฒนาการของมนุษย์มานานแล้วนะครับ สมมติว่าโอกาสในการเจอก้อนหินกับหมีคือ 1:99 ถ้าเราเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเป็นก้อนหินทุกครั้ง เราก็จะคงไม่ต้องวิ่งหนี และใช้ชีวิตเป็นสบายใจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่เราเจอหมีจริงๆ เราก็จะคงถูกขย้ำตายคาที่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเนี่ยไม่มีความกลัวเลย กลับกัน ถ้าเราเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเป็นหมีทุกครั้ง เราก็คงจะเหนื่อยจากการหนี 99 ครั้ง และก็ต่อให้เราเนี่ยคิดผิดกว่า 99 ครั้ง แต่เราก็จะไม่ตายจาก1ครั้งที่เจอหมีเข้าจริงๆ ความกลัวจึงสร้างความได้เปรียบ และทำให้เราเนี่ยเป็นคนระแวดระวังนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น หลายๆคนเนี่ยกลัวก็คือกลัวต่อไปเนาะ แต่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นคนที่กลัวแล้วเอาเป็นไอเดีย เอาไปสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อชนะคู่แข่ง สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับ บางทีเรื่องสิ่งที่เรากลัวไม่ว่าจะเป็นกลัวการ present หน้าห้อง กลัวเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันสามารถทำเป็น content เพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ความกลัวทำเป็น product บางอย่างทำให้คนเนี่ยกลัวน้อยลง สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดรายได้มากขึ้น เกิดเป็น business ต่างๆ ได้นั่นเองครับ ในเรื่องต่อไปนะครับคือปลอมตัวเป็นคู่เดท เอมี่เว็บเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเคยออกเดทจากการนัดบอร์ดออนไลน์มาหลายครั้ง แต่เธอเนี่ยไม่เคยประสบความสำเร็จเลยสักครั้ง เพราะผู้ชายที่เข้าหาเธอเนี่ยเธอก็ไม่ชอบ แต่คนที่เธอชอบก็ไม่มีใครสนใจเธอสักที วันหนึ่งเธอเนี่ยจึงคิดกลยุทธ์ใหม่ด้วยการปลอมตัว เธอสร้างโปรไฟล์ปลอมเป็นผู้ชายแบบที่เธอชอบครับ แล้วลองดูว่าจะมีผู้หญิงคนไหนบ้างเข้ามาหา ตัวผู้ชายที่เธอสร้างขึ้นบ้าง ผู้หญิงพวกนั้นคือคู่แข่งของเธอ ในตอนนี้เขาจะประมาณว่าถ้าเขาเนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้าเป็นผู้ชายแบบที่ตัวเองต้องการเนี่ยผู้หญิงแบบไหนที่จะเข้าหา มันจะทำให้เขารู้นะครับว่าเธอเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้าง เพื่อให้เข้ากับผู้ชายที่ตัวเองชอบนะครับ จะเอาจากคู่แข่งของเธอนั่นเอง ผลปรากฏว่าเธอได้ข้อมูลที่น่าสนใจมาก ผู้หญิงที่สนใจผู้ชายพวกเนี้ย ใช้รูปถ่ายตัวเองที่ดูดีน่าดึงดูด ในขณะที่เธอเองเนี่ยใช้รูปสบายๆ และผู้หญิงเหล่านั้นเขียนข้อมูลสั้นๆ ในขณะที่เธอเนี่ยเขียนแนะนำตัวเองเนี่ยแบบยาวเหยียดเลยนะครับ เมื่อเธอลองเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอตัวเอง เธอก็ประสบความสำเร็จในการนัดเดทกับหนุ่มที่เธอใฝ่หาแล้วเรียบร้อยนั่นเอง นี่คือกระบวนการคิดแบบนักล่า ไม่ใช่เหยื่อที่ถูกเลือก เป็นการมองมุมจากคู่แข่ง และทำตัวให้เหนือกว่าคู่แข่งเหล่านั้นนั่นเองครับ ถ้าเราเนี่ยมีคู่แข่งใช่ไหม เราลองไปเรียนรู้ว่าถ้าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไปหาคู่แข่งอะครับทำไมคู่แข่งเขาสามารถดึงดูดลูกค้าได้ ถ้าเราสามารถทำแบบนั้นได้ แบบนี้ก็จะดีไหมครับ มันก็อาจจะทำให้เราเรียนรู้ได้ในหลายๆแง่มุมด้วยนั่นเอง อีกเรื่องเล่าหนึ่งนะครับ ก็คือกลยุทธ์การโยนทิ้งของแมคโดนัลล์ เมื่อก่อนเนี่ยแมคโดนัลล์ขายอาหารกว่า 27 เมนู เพราะแนวคิดที่ว่าขายเมนูอาหารมากจะดึงดูดลูกค้าได้มาก จนกระทั่งสองพี่น้องแมคโดนัลล์เนี่ยเข้ามาบริหาร และค้นพบว่ารายได้กว่า 87% มาจากอาหารเพียง 3 เมนูเท่านั้นเองครับ นั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์ มันฝรั่งทอด และก็เครื่องดื่ม พวกเขาเนี่ยจึงตัดเมนูอื่นทิ้งทั้งหมดและขายแค่3เมนูนี้เท่านั้น การมีเมนูน้อยทำให้กระบวนการทำงานเป็นไปได้เร็วขึ้น มากไปกว่านั้นทั้ง3เมนูเนี่ยยังเป็นเมนูที่ทำง่าย มีการเตรียมรอไว้ได้ระดับหนึ่งทำให้พนักงานเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น การบริการลูกค้าก็เป็นไปได้อย่างรวดเร็วขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายลูกค้าก็มากขึ้น จนแมคโดนัลด์เนี่ยประสบความสำเร็จและขยายสาขาด้วยการขายแฟรนไชส์ได้ เนี่ยถือว่าเป็นกลยุทธ์ในการใช้กฎพาเรโตนะครับ ใครๆก็คงเคยได้ยินกฎ 80-20 ใช่ไหมครับ มันหมายถึงว่าผลลัพธ์ 80% เกิดจากสิ่งสำคัญเพียง 20% แต่คนที่เข้าใจและประยุกต์ใช้มันอย่างถูกต้อง ถึงจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับ หลายธุรกิจเนี่ยใช้วิธีคิดเพิ่มเมนูเพิ่มตัวเลือก แต่ความจริงแล้วเนี่ยกลยุทธ์ที่สำคัญกว่าก็คือการเลือกเฉพาะตัวเลือกที่สำคัญจริงๆ และโยนตัวเลือกที่เหลือทิ้งไปครับ ผมคิดถึงสตีฟ จ็อบส์เหมือนกันนะ ตอนที่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยถูกไล่ออกจากการบริหารของบริษัทตัวเองที่ก่อตั้งมานะครับ เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะย้อนกลับมาเนาะมาบริหาร เพราะว่าเหมือนรายได้มันไม่ดี พวกแบบผู้บริหารที่ไล่สตีฟ จ็อบส์ออกไปเนี่ย ก็ได้คิดผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมามากมายเหลือเกิน แต่ก็ไม่สามารถทำรายได้ได้ จนกระทั่งสตีฟ จ็อบส์เนี่ยกลับมาใช่ไหมครับ เขาก็ตัดผลิตภัณฑ์ที่ไม่จำเป็นเนี่ยออกไปหมดเลย ซึ่งก็ทำให้เกิดการขัดแย้งต่างๆมากมายนะครับ แต่เราก็เห็นแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไง อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบก็คือพลิกสนามรบของตัวเองในสงครามระหว่างชาวโรมันกับคาร์เทจ เกิดการต่อสู้ทางทะเลครั้งใหญ่ขึ้นนะครับ ในขณะที่ชาวโรมันเนี่ยเก่งการรบบนบก ชาวคาร์เทจเนี่ยเก่งการรบในทะเล เมื่อกองกำลังทั้งสองเนี่ยมีจำนวนเรือรบและพลทหารพอๆกัน มาสู้กันในสมรภูมิทะเล ชาวคาร์เทจที่เชี่ยวชาญการสู้รบในทะเลมากกว่า จึงน่าจะเป็นฝ่ายชนะครับ แต่ชาวโรมันเนี่ยรู้เรื่องนี้ดี และชิงจังหวะรบไม่ให้ชาวคาร์เทจเนี่ยใช้ข้อได้เปรียบดังกล่าว ด้วยวิธีการจอดเรือเทียบสองฝั่งไม่ให้ชาวโรมันเนี่ยใช้ปืนใหญ่อย่างที่ถนัด และใช้สิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าสะพานไม้พับได้ หรือเรียกว่าคอวัสมาติดไว้ตรงหน้าเรือนะครับ ทันทีที่มีโอกาสเนี่ยพวกโรมันก็ปล่อยสะพานเนี่ยลง สะพานไม้ก็จะหล่นไปพาดเรือของศัตรู และถูกตะปูตรงหัวสะพานเนี่ยตอกเอาไว้กับเรือศัตรูไว้อย่างแน่นหนา ชาวโรมันเนี่ยจึงวิ่งขึ้นเรือศัตรูไปสู้รบได้ทันที และเมื่อนั้นจากสมรภูมิทางน้ำก็กลายเป็นสมรภูมิทางบกทันทีครับ ชาวโรมันเนี่ยจึงกลายเป็นผู้ได้เปรียบในการสู้รบครั้งนี้ทันที และพวกเขาเนี่ยก็เอาชนะชาวคาร์เทจผู้เชี่ยวชาญการสู้รบทางทะเลได้แล้วครับ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามที่ตัวเองใช้จุดแข็งได้อย่างเต็มที่ คือบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ เราต้องไม่เล่นเกมตามคนอื่นครับ แต่เล่นในเกมที่เรารู้แน่ๆว่าจะชนะ อันนี้คือข้อคิดที่เรารู้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบก็คือจะจับตัวผู้ร้ายเนี่ยตัวฉกาจให้ได้เนี่ยก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันนะครับ คือในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่ากรมตำรวจเนี่ยที่ประเทศหนึ่งพยายามไล่จับคนร้ายหนีคดีมานานแต่ก็ไม่เคยสำเร็จสักทีพวกเขาเนี่ยจึงเริ่มคิดมุมมองใหม่ว่าถ้าคนร้ายหนีคดีเหล่านี้ไม่มีวันเข้าใกล้ตัวตำรวจโดยง่ายแน่แล้วมีอะไรบ้างล่ะที่พวกเขาอยากเข้าหาจนอาจยอมเผลอเข้ามาหาตำรวจด้วยตัวเองได้ ตำรวจเนี่ยจึงคิดออกว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนรักโดยเฉพาะผู้ชายพวกเขาจึงออกอุบายส่งจดหมายไปหาคนร้ายเหล่านั้นว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้โชคดีได้เข้าชมฟุตบอลนัดสำคัญฟรีจากรายการโทรทัศน์ยอดนิยมครับ จดหมายบอกวันที่มาเข้าชมพวกเขาเนี่ยต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยแต่ถ้าไม่มาพวกเขาก็จะถูกยกเลิกสิทธิ์ให้กับผู้อื่นที่พร้อมกว่าผลปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยหลบหนีคดีมานานนะครับตกหลุมพรางนี้ได้อย่างคาดไม่ถึง เพราะทันทีที่พวกเขาเนี่ยปรากฏตัวมาก็ถูกพาไปยังห้อง VIP ในสนามฟุตบอลเมื่อทุกคนเนี่ยเข้ามาพร้อมในห้องปิดตายก็หมดโอกาสหนีใช่ไหมครับและยิ่งเอาบัตรประชาชนเนี่ยมายืนยันตัวเองในที่งานก็ยิ่งทำให้ตำรวจมั่นใจว่าจับตัวไม่ผิดแน่นอน เห็นไหมครับว่าแม้แต่การจับตัวผู้ร้ายหรืออาชีพอย่างตำรวจเนี่ยก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันนะครับ อันต่อไปนะครับคือในหัวข้ออยากให้นักการเมืองสนใจแก้ปัญหาก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เหมือนกัน เชื่อไหมครับว่าคนเหล่านั้นอ่ะไม่อยากเสียหน้ามากกว่าเสียเงินและนั่นก็คืออินไซต์สำคัญที่ชาวเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าใจก็เลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าชาวเมืองเนี้ยต้องการข้ามสะพานแม่น้ำไปใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้เดินทางเข้าเมืองสะดวกสะดวกมานานแล้วแต่เขาไม่มีสะพาน พอเขาทำเรื่องเนี่ยยื่นไปทางการราชการหรือนักการเมืองคนไหนก็ตามเนี่ยก็ไม่เคยได้รับความสำคัญเลยนะครับเพราะเมืองเนี่ยมีประชากรเพียงแค่ 5,000 คนทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธเนี่ยก็ได้รับเหตุผลเดิมๆว่าทางการมีเรื่องที่สำคัญกว่าต้องจัดการ เมื่อชาวเมืองเนี่ยเห็นว่าปัญหาสะพานของชาวบ้านเนี่ย 5,000 คนไม่สำคัญต่อนักการเมืองท้องถิ่นพวกเขาจึงหาทางยกระดับความสำคัญของปัญหานี้ให้เป็นเรื่องสำคัญของนักการเมือง และหน่วยงานราชการต่างๆสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยไม่ได้ปิดถนนหรือประท้วงแต่อย่างไรนะครับแต่พวกเขาเลือกใช้ความคิดสร้างสรรค์มากกว่านั้นนั่นก็คือการติดต่อไปยังประเทศอริของสหรัฐอเมริกาอย่างรัสเซียถามว่าพอจะบริจาคเงินมาสร้างสะพานให้พวกเขาได้ไหม เมื่อสถานทูตได้รับการติดต่อมาแบบนี้ส่งผลให้ทางรัสเซียนะเห็นประโยชน์ในการลงทุนจะสร้างสะพานด้วยเงินไม่กี่ตังค์ให้เพื่อแลกกับการประจานชาวโลกว่าอเมริกาเนี่ยช่างดูแลประชาชนไม่ดีเอาเสียเลย เมื่อทางการรู้ว่าชาวบ้านเนี่ยส่งจดหมายไปขอให้ทางรัสเซียเนี่ยเข้ามาช่วยหน่วยงานต่างก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งทันทีเลยนะครับ เรื่องถูกส่งไปถึงวอชิงตัน จนสภาเนี่ยที่ใช้เวลาขอมานานถูกอนุมัติทันทีภายใน 24 ชั่วโมง เมื่อปัญหาของชาวบ้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญในสายตานักการเมือง พวกเขาจึงต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การยกระดับปัญหาอย่างสันติ แต่แค่แอบแซบเล็กๆ จนทำให้นักการเมืองเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้ เพราะว่ากลัวเสียหน้านั่นเองครับ หัวข้อถัดไปนะครับก็คือขายอย่างฉลาดต้องรู้ว่าขายใครขายง่ายนะครับ เดิมทีเนี่ยเนตรนารีต้องไปเคาะประตูขายคุกกี้ตามบ้าน ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง ส่วนที่ขายได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากความสงสารเกรงใจ อยากช่วยสนับสนุน แต่ไม่ได้อยากกินคุกกี้จริงๆสักเท่าไหร่ กลุ่มนักเรียนเนตรนารีเนี่ยกลุ่มหนึ่งจึงคิดในมุมต่าง เขาจะขายคุกกี้ให้มากที่สุดจนชนะอย่างไรได้ โดยไม่ต้องไปเที่ยวเคาะประตูขายตามบ้านที่ไม่ได้อยากได้ แต่จำใจต้องยอมซื้อบ้างเพราะว่าความสงสาร เนตรนารีกลุ่มเนี้ยจึงเริ่มคิดว่าใครกันนะจะเป็นกลุ่มที่ต้องการกินคุกกี้มากที่สุด พวกเขาจึงเริ่มวิเคราะห์แบบลงลึกว่าคุกกี้เนี่ยเป็นขนมที่มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง ซึ่งคุณสมบัติเด่นของคุกกี้แน่นอนก็คือรสหวานใช่ไหมครับ เนตรนารีเนี่ยกลุ่มเนี้ยจึงเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่าใครกันที่ต้องการของหวานมากที่สุด จนทั้งกลุ่มเนี่ยไปหาข้อมูลต่างๆมามากมายเลยไปสำรวจคนนู้นคนนี้ที ก็ได้ข้อสรุปว่าคนที่น่าจะต้องการคุกกี้หวานๆเนี่ยที่พวกเธอมีมากที่สุดก็คือคนที่เสพกัญชาครับ แล้วคนที่เสพกัญชาอยู่ที่ไหนก็คือศูนย์จำหน่ายกัญชาทางการแพทย์ เมื่อผู้ป่วยเข้าไปรับกัญชาเพื่อรักษา แน่นอนว่าด้วยคุณสมบัติของกัญชา จึงทำให้คนเนี่ยที่เพิ่งเสพมาต้องการกินของหวานอย่างมากที่สุดนั่นเองครับ เมื่อคนกลุ่มเนี่ยเดินออกมาจากศูนย์จำหน่ายกัญชาทางการแพทย์ เมื่อเจอซุ้มขายคุกกี้ที่ดูหวานสุดๆ แน่นอนว่าทุกคนล้วนเดินเข้ามาซื้อคุกกี้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับ ส่งผลให้เนตรนารีกลุ่มนี้มียอดขายพุ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นเอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้นะครับว่าของของเราเนี่ยมีดีอะไร แล้วความดีของเราสินค้าเราเนี่ยมันเหมาะกับกลุ่มคนแบบไหน เราก็แค่ย้ายสินค้าของเราเนี่ยให้ไปอยู่กับคนแบบนั้นนะครับ มันก็จะมีโอกาสทำให้เราเนี่ยสามารถฉวยโอกาสบางอย่างที่จะขายได้มากกว่าคนอื่นๆนั่นเองโอเค หนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีความคิดสร้างสรรค์สุดๆเลย ไม่เคยเห็นความคิดสร้างสรรค์ขนาดนี้เลยนะ เราเห็นว่าแค่คุกกี้ธรรมดาธรรมดา มันใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปสักหน่อยนึงอ่ะ มันก็สามารถทำได้แล้วนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ยังมีอีกมากมายในหนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ลองมาแบ่งปันกันได้นะครับ ว่าชอบเนื้อหาชอบเรื่องราวในเรื่องไหนบ้างนะครับ ก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาดูเนี่ยได้มาอ่านกันบ้างนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย ได้มีความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้น ได้มีไอเดียบรรเจิดที่จะแก้ปัญหาต่างๆ ที่คุณเนี่ยไม่สามารถแก้ได้สักทีให้มันออกไปได้นะครับ โอเค คลิปถัดไปจะเป็นหนังสือเล่มอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ